นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือศบศ.กล่าวในรายการเคลียร์คัดชัดเจนถึงมาตรการเยียวยาล็อกดาวน์ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีมติที่จะพักหนี้ให้กับผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศเฉพาะถูกสั่งปิดกิจการจะได้รับพักหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา2เดือนส่วนมาตรการเยียวยา10จังหวัดที่ได้รับผลกระทบและมีอาชีพต่างๆครอบคลุม9กิจการทั้งลูกจ้างและนายจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมจะได้รับการเยียวยาขณะที่ลูกจ้างและนายจ้างที่ไม่ได้อยู่ระบบประกันสังคมต้องสมัครเข้าสู่มาตรา 33 ส่วนบุคคลที่อยู่มาตรา 39 และ 40 ก็จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลรวมถึงอาชีพอิสระ สามารถลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ได้จะได้รับการเยียวยาเช่นกันพร้อมเชื่อว่ามาตรการเยียวยาครั้งนี้ครอบคลุมทุกสาขาอาชีพส่วนการจ่ายเงินจะสามารถจ่ายต้นเดือนสิงหาคมนี้
ทางอาชีพต่างๆนะครับ ซึ่งครอบคลุมประมาณ 9 กิจการนะครับ ตรงนี้นะฮะในเรื่องของนายจ้างและลูกจ้างนะครับ ที่อยู่ในระบบประกันสังคม ก็จะได้รับการเยียวยา ลูกจ้างนายจ้างนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ก็ให้ไปสมัครตามมาตรา 33 นะครับ นอกจากนั้นแล้วบุคคลที่อยู่ตามมาตรา 3940 นะครับ ก็จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ รวมไปถึงในส่วนของอาชีพอิสระ ท่านก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนประกันตนตามมาตรา 40 นะครับ ท่านก็จะได้รับการเยียวยาเช่นเดียวกันนะครับ